สวัสดีครับ วันนี้พี่เทวาจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอบน YouTube แบบง่ายๆนะครับ อันดับแรกเราจะต้องมีโปรแกรม Firefox ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ Firefox ดาวน์โหลดนะครับ D O W N F I R E F O X แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ Enter ไปเสร็จปุ๊บจะขึ้นเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท มอซิลลา ดอท โอ อาร์ จี นะครับ เข้าไปคลิกดาวน์โหลดเว็บไซต์ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ Firefox มาแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ Firefox นะครับ แล้วเราจะเข้าไปติดตั้งส่วนเสริมนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ เปิดเมนูนะครับ ตรงขวามือตรงขีดสามขีดเรียงกันเนี่ยนะครับผม เราเข้าไปที่ส่วนเสริม โอเค เข้ามาเสร็จเห็นค้นหาส่วนขยายเพิ่มไหมครับ เราพิมพ์คำว่า YouTube Downloader นะครับ Y O U T U B E D O W N L O A D E R นะครับ Enter เข้าไป เราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนเสริมหลายตัวนะครับฉะนั้นส่วนที่ผมแนะนำและง่ายสำหรับผมนะครับ ก็จะเป็น วาย ดี นะครับ ตัวนี้ YouTube เนี่ยครับ ตัวหนังสือตัว Y สีดำตัว D สีแดงนะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเพิ่มไปยัง Firefox นะครับ ตัวสีฟ้าๆนะครับ ปุ่มสีฟ้าๆนะครับ กดเพิ่มอีกทีนึง โอเค ได้แล้วนะครับผม เราก็ปิดเว็บเบราว์เซอร์ไปเลยนะครับ Firefox เพื่อที่จะเป็นการ refresh และเรียกตัวส่วนเสริมเข้ามาใช้งานแบบทันที เราคลิก Firefox อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วไปที่ YouTube เลยครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล ยู ที ยู บี อี ดอท คอม YouTube อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดวิดีโอผมเองนะครับ เพื่อให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ ขายของออนไลน์ by พี่เทวานะครับ อ่า โอเค ก็จะมีอยู่สองสามตัว <laughs> คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเห็นนี่นะครับ ตัวที่เป็นไอคอนดาวน์โหลดสีส้มๆอยู่ด้านใต้วิดีโอนะครับผม เราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีส้มให้เราเลือกนะครับ เราสามารถที่จะคลิกดาวน์โหลดวิดีโอที่เป็นแบบ เอ็ม พี โฟร์ ได้เลยนะครับ ผมจะดาวน์โหลดในรูปแบบของเสียงอย่างเดียวก็ได้ หรือไฟล์ภาพอย่างเดียว เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ไปเลือกเอาเองนะครับ เป็นวิดีโอ only หรือว่าจะเป็น audio only ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคลิกตัวบนไป เอ็ม พี โฟร์ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม ตัวบนสุดนะ อ่า มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดมาเห็นป่ะเนี่ยนะครับ มุมขวาบนการดาวน์โหลดเริ่มทำงานแล้วนะครับผม อ่า เราคลิกเข้าไปนี่เห็นป่ะ อ่า แถบเริ่มดาวน์โหลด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 เสร็จปุ๊บเราคลิกตรงรูปโฟลเดอร์นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานี่ขึ้นมาแล้วครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาวิดีโอนี้ไปทำอะไรก็ได้นะครับผม หรือว่าใครจะมาดาวน์โหลดแบบ Quick ได้เลยนะครับ เราคลิกไปที่ตัว วาย ดี ตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดที่ Quick Download ตรงนี้นะครับ อ่า โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า มาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ หรือว่าจะเป็น อ่า ตรงแถบสีส้มเมื่อกี้นี้ก็ได้เหมือนกันครับ กดเปิดนะครับผม มาแล้วครับ เราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอนี้ไปทำอะไรได้เหมือนกันครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ